รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนาธิดวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยในด้านต่างๆเพื่อมานำเสนอถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นอาชีพเสริมรวมถึงเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยนะครับและที่สำคัญด้านหลังคุณผู้ชมทิวเขาที่เห็นอยู่นี้นี่คือเขาทะลุเพราะผมอยู่ในพื้นที่บ้านเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพรพื้นที่แห่งการเพาะปลูกนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับการปลูกพืชหรือว่าปลูกผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ในอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนั้นปลูกกันน้อยลงครับแต่แรงบันดาลใจของเราจากวัยเก่าของเราท่านนี้ สามารถที่จะปลูกและมีผลผลิตได้เยอะแล้วก็เป็นผลผลิตที่ออกต่อเนื่องได้ตลอดทั้งปีด้วยมากกว่านั้นจากการเป็นอาชีพเสริมกลายเป็นรายได้หลักของคนทั้งครอบครัวและคนทั้งครอบครัวเองก็ร่วมกันปลูกร่วมกันพัฒนาจนสามารถกลายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สานความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดีด้วยแต่ในวันนี้คุณผู้ชมผมอยู่ในพื้นที่ยังไม่เจอต้นสละเลยสักต้นหนึ่งขออนุญาตไปตามหาต้นสละที่สวนสละของวัยเก่าของเราท่านนี้ทางด้านนู้นกันเลยครับจะเจอไหมตามกันมาดีๆ
จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมอง จะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ
ช่วงนี้อยากรู้นะครับเทคนิคในการปลูกสละให้ได้ผลผลิตดีๆแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยวันนี้วัยเก๋าที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจอยู่ข้างๆผมที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอต้อนรับครับคุณครูพนัสศรีขาวล้านครับสวัสดีครูพนัสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยืนยันว่าข้างๆเรานี่คือสละ
ครับ
ไม่ใช่ระกำ
ใช่สละแน่นอนครับ
สละแน่นอนมันต่างไงกับระกำครับคำถามแรก
ถ้าจะสังเกตที่ต้น
<laughs> ครับ
อ่าที่ยอด
ครับ
ระกำยอดอ่อนจะเขียว ถ้าสละเนี่ยยอดยอดอ่อนจะแดงครับ
อืม อ๋อตอนนี้ยอดแดงอยู่
อ่าที่ผล
อ่า
ระกำเวลาสุก ที่เต็มที่
ครับ
สีส้ม
อือฮึ
แจ๊ดมากๆ
อืม
แต่สละเนี่ยมันจะออกสีออกแดงน้ำตาล
อ๋อมันจะตุ่นๆหน่อย
อ่า อ่าถ้าเป็น
อ่า
ถ้าเป็นสละหม้อหรือสายน้ำผึ้งเนี่ยสีจะแดงเข้ม
ครับผม
ครับ
อ่าครูครูปลูกในพื้นที่มานานแล้ว
ครับปลูกตั้งแต่ปีสี่สิบครับ
โอ้โห นานแล้ว จริงๆ คุณเรียกว่าคุณครูนี่คือเป็นคุณครูมาก่อนจริงๆ
ครับเป็นครูครับผมสอนสอนสอนวิทยาศาสตร์ครับ
นะครับสอนสอนอะไรครับสอนเกษตรหรือเปล่าครับ สอนวิทยาศาสตร์ แล้วได้เอาความรู้มาใช้เรื่องการเกษตรด้วยไหมครับ เกี่ยวพันกันไหมครับ
เกี่ยวครับใช้ได้เยอะทีเดียวครับ
เกี่ยวด้วย ใช้ได้ด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็นี่คือสิ่งที่คุณครูเลือกที่จะทำให้ชีวิตในช่วงเกษียณนี้มีความสุขด้วยนะฮะทีนี้ต้องถามว่าในพื้นที่อยู่ที่สวี
ใช่ครับ
คุณครูเป็นคนพื้นที่ในสวีมาตั้งแต่เกิดเลยป่ะ
ครับเป็นคนสวีตั้งแต่เกิดครับ
สวีเขาปลูกสละกันเยอะไหมครับ
ปลูกไม่กี่เจ้าครับนับเจ้าได้ครับส่วนมากตอนนี้ทุกพื้นที่ทุก
ไม่กี่เจ้า อ่า
จะเป็นทุเรียน
อ๋อจะเป็นทุเรียนสละเขาชอบพื้นที่อากาศดิน
ครับ
แล้วก็ภูมิประเทศอะไรต่างๆนี่ในสวีนี่ถือว่าปลูกสละดีไหมครับ
ถือว่าโอเคครับ
มันดีเพราะอะไรครับ
ความชื้น
อืม
ปริมาณฝนเยอะความชื้นสูง
ครับผม อ่า
ดินดี
ครับ
ครับ
เขาอยู่ได้แต่ดูจากทรงเนี่ย
พออยู่ได้
ถ้าคุณผู้ชมลองดูทรงภาพรวม มันคล้ายๆต้นปาล์มคล้ายๆเอ่อ
อ่า อ่า ครับ
อะไรนะ
ตระกูลปาล์ม
เออ
ต้นแข็งแรง
ครับ
ต้นมันจะไม่มีโรค
ครับผม แต่หนามนี่เอาเรื่องอยู่
ครับ
<laughs> หนามนี่เอาเรื่องอยู่นะฮะ
แต่ว่าที่ผลเนี่ยจะมีมีเชื้อราบ้างมีหนอนเจาะบ้าง
อ่า แต่อันนี้อยู่ที่ความพิถีพิถันในการดูแลใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จริงๆสละมีกี่สายพันธุ์ครับ
ที่รู้ๆมีสี่สายพันธุ์นะครับมีมีพันธุ์อินโด
ครับ อืม
สลามอหรือที่นี่เขาเรียกสายน้ำผึ้ง
ครับผม
อ่าแล้วก็เนินวง
อืม
แล้วก็พันธุ์สุมาลีครับ
ครับผม นี่นี่คือสี่สายพันธุ์หลักๆแล้วคุณครูปลูกในพื้นที่ทั้งหมดสี่สายพันธุ์เลยไหม
สี่สี่สายพันธุ์ครับครับ ปลูกมีทั้งสี่สายพันธุ์แต่ว่าจะเน้นที่เนินวงและก็สุมาลีครับ
ครับผม ทำไมถึงเน้นสองสองสายพันธุ์นี้ครับ
เพราะว่าตลาดนิยมตลาดต้องการ
อ๋อ ชอบเนินวงกับสุมาลี
อ่า ค่ะสลาหม้อก็มีแต่ว่า ตลาดไม่ค่อยไม่
ทำไมอ่ะเนื้อมันไม่อร่อยเหรอครับ
ไม่เท่าไหร่
หรือมันยังไง
อร่อยเหมือนกันครับอร่อยคนละแบบ
อ่า อืม แต่ว่าชอบ
แต่ว่าสลาหม้อนี่มัน สลาหม้อหรือสายน้ำผึ้งเนี่ยมันจะดูแลยากหน่อย
ครับ
เน่าง่าย
อ๋อ
เน่าง่ายครับ
กว่าจะส่งจากเราไปกว่าเขาจะถึงที่แล้วอาจจะไม่ได้กินทันที
ไม่มันมันเน่าในพื้นที่อ่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เน่าง่าย
อ่า แต่เราก็ยังมีปลูกอยู่
ครับมีครับ
อ่า ยังมีคนที่ที่ต้องการอยู่เหมือนกัน คุณครูครับวิธีการปลูกสี่สายพันธุ์เนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกัน มันมันวิธีการดูแลการปลูกอะไรมันเหมือนกันไหมครับ
คล้ายๆกันครับ
ครับผม
คือผสมเกสรเหมือนกัน
อือฮึแสดงว่าก็ต้องมีต้นตัวเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย
อ่ามีต้นเกสรตัวผู้ต้นเกสรตัวเมียต้นตัวเมียต้นตัวผู้ครับ
ครับ อ่า แล้วเราเราดู
แต่ว่า ต้นตัวผู้นี่ใช้ละกำก็ได้
ครับ
ครับ
อ๋อ ใช้ระกำมาผสมก็ได้
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ฤดูกาลของมันผสมยังไงฮะ รอบรอบมันเป็นยังไง
อ่ามันทยอยออกทุกเดือนนะดอก
ครับ
ทยอยบานทุกเดือน
อืมอืมอืม
อ่าดอกบานแล้วก็เอาดอกดอกดอกผู้กับดอกตัวเมียมันก็มันก็บานพร้อมกัน
พร้อมกันไหม ไล่ไล่กันเนาะ
ไล่ๆกันครับ
อ่า
เอาดอกตัวผู้มาผสม
ครับ
คือถ้าไม่ผสมมันมันจะไม่ไม่ดก
ครับผม
ครับ
คืออ่าพืชบางบางอย่างเขาบอกให้ปลูกโดยใช้การเพาะเนื้อเยื่ออะไรต่างๆแต่นี่คือผสมได้เลย
ใช่ผสมได้
อ่า
แต่ถ้าเราจะเอาเมล็ดไปปลูกต่อ
ครับผม
มันเพี้ยนครับส่วนมากมันจะเพี้ยน
อ๋อครับผม
ครับเพราะฉะนั้นการการขยายพันธุ์จะต้องตัดลำต้น
อืม
ตัดลำต้นไป เป็นชิ้นๆไปชำในกระบะทรายในในกระโจมพลาสติกครับ
ครับผม แต่ว่ากระบวนการนั้นคุณครูเองก็ต้องเลือกแล้วก็ทำด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทำคนเดียวก็คือจะมีมีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยครับ
นะฮะที่ที่ดูแลควบคู่กันไป
ครับ
นะครับชำแบบนั้นอยู่นานไหมครับกว่าที่จะจะสามารถต่อยอดมาเป็นต้นที่มันมีผล
เวลาที่ชำประมาณสองเดือน
อืม ครับผม
สองเดือนถึงสามเดือนครับ
ครับเมื่อมันแข็งแรง
ครับ
ครับก็สามารถที่จะนำ
มาปลูก
อ่าครับแล้วหลังจากนั้นเราเราดูแลเขาไปยังไงบ้างใส่ปุ๋ยยังไงน้ำยังไง
อ๋อ ให้ปุ๋ยก็ เน้นที่ปุ๋ยคอก
ครับ
คือเขาชอบขี้ไก่
อ๋อเหรอฮะ
ที่นี่จะใส่ขี้ไก่ ผสมแกลบ
อืม
ที่เขารองพื้นกับแกลบ
อืม
มาตลอดเป็นยี่สิบปีแล้ว
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นดินดินมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อืมอืม
วัด พี เอช ทุกพื้นที่เนี่ย ประมาณ
อืม
หกจุดกว่า
คืออินทรีย์วัตถุต่างๆเราสามารถหาได้ในพื้นที่แล้วเราก็ปรุงดินเพิ่มให้เขาไปด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับรอบของเขาในการดูแลเนี่ยเขาจะปีหนึ่งเราเก็บผลได้กี่รอบกี่ครั้งยังไงฮะ
การเก็บผลก็ทยอยเก็บจะเริ่มออกประมาณมิถุนา
ครับ
เก็บไปได้เรื่อยๆจนถึงพฤศจิกานี่คือคือช่วงที่เยอะ
อือหือ ห้าหกเดือนเลยนะต่อเนื่องกันเลย
ครับ ครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าหลังพฤศจิกาปีใหม่มีนาเมษามันจะน้อยแล้ว
อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่มันก็ไม่ขาดนะมันมีแต่ว่าส่งได้ไม่เยอะ
ส่งได้ไม่เยอะส่งได้ไม่เยอะนี่ราคามันจะดีกว่าในฤดูกาลไหมครับ
ดีกว่าครับ
อ๋อดีกว่าด้วย
ครับ
อ่า แต่ว่าในส่วนของที่สวีเองก็พื้นที่คนปลูกก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่
ครับไม่เยอะ
อืม
ผมปลูกนี่เป็นเป็นรายที่สองของสวี
แล้วครับ
ครับ
อืม
ในเขาในตำบลเขาทะลุนี่ผมเป็นรายแรกที่เอาสละเข้ามาปลูก
อ๋อฮะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะได้ผลผลิตออกมาคือเขาจะออกอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆออกปุ๊บมันเก็บได้เลยไหมฮะหรือว่าเราต้องต้องดูแลเขายังไงก่อนก่อนที่จะเก็บ
ครับครับ เวลาตัดใช่ไหม
ครับ
ตัด อ่าเลือก ลูกลูกที่เสียผลที่เสียออก
อ่า
คือหมายความว่าผู้ซื้อไปเนี่ยกินได้ทุกลูก
ครับผม
ครับแล้วก็อ่าหลังจากคัดที่เสียแล้วก็ล้าง
อืม
ล้างแล้วก็ ลงตะกร้า
อ่า
ครับ
ก็คือก็คืออ่าพิถีพิถันหน่อยนะฮะอะไรที่เสียก็คือตัดออกไปก่อนแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าลองเข้าไปดูในในพื้นที่จริงๆอย่างอย่างที่โคนต้นจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างต้นเนี้ยอย่างนี้คือพร้อมเก็บหรือยัง
ครับ
อย่างนี้
ยังครับ
ยังอะฮะดูยังไงอะฮะ
นะอ่า ดูที่สีก็พอรู้แต่ว่าอันนี้ใกล้แล้วครับ
ครับ อันนี้ใกล้แล้ว
ถ้าอย่างนี้ยังอีกนาน
อ่าอีกนานนี่อีกนานเท่าไหร่อีกนานนี่อีกนานเท่าไหร่
ครับนี่ยังอีกนานครับ วันนี้ก็ประมาณสองสามเดือนแล้วครับ
อย่าอ๋อต้องทิ้งไว้อีกสองสามเดือน
ครับ
ใช่ไหมครับก็จะมีคือหมายความว่าในหนึ่งต้นมันก็จะออกไล่ๆกันไป
อ่าอ่า เราตัดเราไม่ต้องชิมเพราะว่าตอนผสมเนี่ย เราจะใช้ริบบิ้นติดไว้
เออผมจะถามอยู่เหมือนกันผมเห็นอยู่
อ่าริบบิ้น
ครับ
หนึ่งสีคือใช้เวลาหนึ่งเดือนครับอย่างสีเหลืองนี่ก็เดือนเดือนหนึ่ง
อืม เห็นเห็นเขียนเลขไว้ด้วย
ครับ
ไม่ได้ใบอะไรใช่ไหมฮะ
ตัวเลข <laughs> ไม่ได้ใบ้หวยครับ ตัวเลขคือวันที่ผสม
อ๋อ
เวลามาตัดก็คือ อ่า
ให้มันชนวันที่กัน
ช่วงนี้เราตัดวันที่เท่าไหร่
อ่า
เราก็ตัดปั๊บปั๊บได้เลยไม่ต้องชิมครับหวานแน่นอน
อืม หวานแน่นอน
ครับ
จริงๆรส
เนี่ยนี่อีกสีนี้ก็คืออีกเดือนหนึ่งครับ
ครับ อ่า
อันนี้คนละเดือนกันอันนี้ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
อ๋อ ตัวเลขจะต่างกัน เพราะงั้น เมื่อเห็นตัวเลขป๊อปให้บวกไปเจอวันที่เดียวกันของอีกเดือนหนึ่ง ถูกไหมสามสิบวัน
ครับ คือเราต้องนึกย้อนหลังไป
อ่า
อ่า เก้าเดือน เพราะว่าเลี้ยงลูกเก้าเดือน
อ๋อเก้าเดือน
ถึงจะตัดได้ครับ
อ่า
ครับ
แต่ว่าคือเป็นวันที่เมื่อเก้าเดือนที่แล้ว
อ่าเราเรา ทางนี้สมมติว่าอ่าตัดเดือน เดือนนี้สิงหาใช่ไหมเราก็ย้อนหลังไปเก้าเดือน
อืมอืม ครับ
แสดงว่านี่ผสมอ่าเมื่อเก้าเดือนที่แล้ว
อ๋อ โอเค เพราะงั้นวันที่ตัดนี่คือเราเราลบเก้าเดือนไป
ครับ
เราก็จะรู้วันที่ผสมออกมา และและสายพันธุ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้สุมาลีครับ
อันนี้สุมาลี
ครับ
รสชาติสุมาลี ผลสดๆมันจะเป็นยังไง
สุมาลีจะหวานหอมครับ
อ่าฮะ
ถ้าตัดได้ระยะจะหวานสนิทไม่มีเปรี้ยวเลย
ครับ คุณครูครับ และอย่างต้นตอนนี้มีลูกไหนที่หวานพร้อมให้ผมลองชิมบ้างหรือยัง
อ๋อมีครับมี
มีอะฮะ กอไหนดีครับ
<laughs> อ่าลองดูนะ
<laughs> อ๋อ
อ่าตอนนี้จะตัดเป็นริบบิ้นสีเขียวครับ
อ๋อครับ
อ่า
อ๋อ เราแยกสีอีก
ครับ
เพื่อให้เรารู้ว่า
สีเขียวคือเดือนนี้
อ่าที่มันสามารถเก็บที่มันสามารถเก็บได้
ที่จะตัดได้เดือนนี้ครับ
นะฮะ
ครับ
โอ้ครู ครูบีให้ด้วยขอบคุณครับ
อ่า
<laughs> กลัวเราจะกินหนามเข้าไป คือมันควรจะต้องหวานถูกไหมฮะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต อืม อืม หวานจริงจัง
วันนี้
หอมขึ้นจมูก หอมขึ้นเลย สมองออกไปเลยเนี่ย อืม อืม ขออนุญาตคุณผู้ชม เลยกลายเป็นว่า
หาย
เออเข้าใจละ ทำไมคนถึงชอบ แล้วก็ เข้ามาสั่งซื้อกันถึงในสวนเลยไหมครับ
ครับมารับถึงที่ที่นี่เลยรับถึงที่สวน
ส่วน ส่วนใหญ่เป็นใครเข้ามาบ้างครับคุณครู
พ่อค้าจากสุราษฎร์ที่มารับถึงสวน
อืม ครับ
เมื่อก่อนนี้ก่อนโควิดก็ส่งภูเก็ตส่งพ่อค้าภูเก็ตอันนี้ส่งขึ้นขึ้นรถทัวร์
ครับ ครับ
ไปส่งรถทัวร์เขาไปส่งเอง
คือตัดจากต้นป๊อปเขามารออยู่ที่หน้าสวนเลย รับชั่งกิโลจ่ายเงินแล้วไปเลย
ครับ
อย่างนี้เลย
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือกระจาย
บางส่วนอ่า
กระจายจำหน่ายอยู่ในในภาคใต้ทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับ ไปไกลที่สุดนี่ไปถึงไหนฮะ
ไกลที่สุดก็น่าจะเป็นภูเก็ตครับ
หน้าสวนนี่แพงไหมฮะ
ไม่แพงครับ <laughs> ถ้าขายส่งคือหกสิบ
<laughs> ครับ
นะ
โลละ
สุมาลีครับ
สุมาลี
ส่งหกสิบ
ครับ
ครับ
อืม ก็ถือ
ถ้าขายปลีกแปดสิบ
ขายปลีกแปดสิบอันนี้ก็ไปขายกันเอง
เดินวงส่ง
<laughs>
ห้าสิบ ตอนนี้
อืม
ตอนนี้เดินวง เริ่มนิยมขึ้นมาเอง
อ๋อ ตอนนี้เนินวงกลับขึ้นมานิยมอีก
อ่า ผมตัดไปเยอะในแต่ว่าเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง
อ่า
เนินวงก็โอเคอยู่ครับตอนนี้
ครับ ทุกวันนี้ผลผลิตที่มันไล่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 กันออกมาเนี่ย มากที่สุดที่เคยเก็บได้นี้เยอะเท่าไหร่ครับ
ตัดครั้งไม่เกินห้าร้อย
ห้าร้อย
ตัดงวดหนึ่งห้าร้อยโล
ห้าร้อยกิโล
ครับ
โอ้โห
คือมันตัดเป็นตันมันไม่ได้
ครับ
ต้องทยอย
ทยอยเอา
ทยอยสุกทยอยหวาน
อ่าแต่ว่ารวมๆกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือประมาณห้าร้อยกิโล
แต่ละ
เคยถึง
แต่ละงวดครับ
อ่าเคยถึงแต่ละงวด
อ่า
ครับแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆก็คือดูแลไปเรื่อยๆ
ครับ ทยอยตัดไปเรื่อยๆครับ
อ่าพอนอกฤดูก็จะน้อยหน่อย แต่เขาก็ยังมาซื้อกันถึงถึงหน้าสวนเลยไหมฮะ
มีครับมาซื้อตอนนี้ก็เปิดร้านขายปลีกอยู่ข้างนอกที่ร้านครับ
อืม ครับ อ่ามีมีหน้าร้านของทางสวนเองด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีผู้คนที่เข้ามาผู้คนที่สนใจแล้วก็เรียนรู้ก็ก็เปิดให้เรียนรู้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
ยินดีให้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 ความรู้ให้ข้อมูลเท่าที่เท่าที่มีครับไม่หวงครับ
ครับ ครับแต่ว่าการที่ให้ให้ความรู้เขาคุณครูเองก็ต้องไปไปศึกษาอะไรเพิ่มทางด้านการปลูกสละด้วยไหมฮะ
ก็ก็ศึกษาอยู่ตลอดครับ
ครับ อืมเพราะว่าก็ทุกอย่างเราดูแลเอง
ครับดูแลเอง
นะครับแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะฮะแต่ตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักแล้วมั้งฮะ
อ่า <laughs> ใช่เพราะตกงานแล้วเกษียณแล้ว
คือเราพร้อมแล้วล่ะเราพร้อมแล้วล่ะพอถึงวันหนึ่งที่
<laughs> ครับ
ทุกอย่างมันเห็นผลผลิตแล้วก็มีตลาดที่ชัดเจนมีคนที่เข้ามาทำการสนับสนุนซื้อสินค้าของเราจากหน้าสวนของเราไปมันคือทุกอย่างกลไกทางการตลาดมันสมบูรณ์
ครับ
ใช่ไหมครับและทุกอย่างมันก็จะดำเนินไปด้วยเพียงแค่รักษาคุณภาพในการเพาะปลูกในการทำให้คุณภาพสินค้านั้นส่งตรงไปถึงผู้บริโภคได้อย่างที่ควรจะต้องเป็นนะฮะอันนี้คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับในการที่จะปลูกสละในพื้นที่ของสวนสละครูพนัสเท่านั้นนะฮะที่นี่นอกเหนือจากเรื่องของการที่จะจำหน่ายผลสดแบบนี้แล้วนะครับยังเอานะครับผลของสละเหล่านี้ไปทำการแปรรูปอยู่ที่โรงเรือนด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวตามครูพนัสไปดูนะครับว่าแปรรูปเป็นอะไรและอร่อยแค่ไหนไปกันเลยครับ
ครับไปกันเลยครับ
เมื่อสักครู่นะครับคุณครูพนัสครับพาเข้าไปจนเรารู้ทะลุปูโปร่งมาแล้วว่าการปลูกสละที่นี่ทำอย่างไรนะครับแต่ทีนี้ไม่ได้จบเพียงแค่มีผู้ที่สนใจมาซื้อเป็นลูกค้าประจำแล้วก็นำออกไปจำหน่ายกันหรือว่ารับประทานกันเองด้วยแต่ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับครูพนัสเองยังทำการแปรรูปนะครับเรื่องของสละจนรสชาติดีแล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์ด้วยแต่ตอนนี้คุณครูพนัสไม่ได้มาเพียงท่านเดียวแต่มาพร้อมกับแฟนของคุณครูพนัสด้วยนะครับต้องขอต้อนรับนะครับคุณครูรันจวนศรีขาวลานนะครับสวัสดีคุณครูรันจวนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ กำลังจะทำเอ่อสละลอยแก้วค่ะ
สละลอยแก้วเดี๋ยวถามครูพนัสก่อนเมื่อสักครู่เราคุยกันมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์ที่ปลูก
ครับ
ใช่ไหมครับให้ย้ำอีกทีมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ มีพันธุ์อินโด
อินโด
แล้วก็สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
เนินวง
เนินวง
แล้วก็สุมาลีครับ
สุมาลีเพราะงั้นตอนนี้ที่ทำอยู่ตรงหน้าเรานี่ใช้สายพันธุ์อะไรครับ
ครับ ใช้พันธุ์สุมาลี
สุมาลีมันดียังไงครับทำไมเราถึงเลือกเข้ามาทำเป็น
อ๋อ สุมาลีนี่มันจะผิวสวยค่ะเนื้อมันสวยดี
ครับ ครับแล้วพันธุ์อื่นล่ะครับ
พันธุ์อื่นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเนินวงมันจะจะหัวยุบนิดนึงค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อโอเคสุมาลีนี่คือ
บางช่วงอืม
อ่าเห็นแล้วว่ารูปร่างหน้าตาเขาดีที่สุดเลยใช่ไหมครับส่วนตัวรสชาติของเขานี่มันจะต่างจากคนอื่นเยอะไหมครับ
ค่ะ เอ่อสุมาลีมันจะหวานหอมค่ะหวานหอม
ครับผม หวานหอมแล้วอีกสามพันมันหอมไหม
ค่ะ
นนวงเลยหวานหวานกลมกล่อม
หวานกลมกล่อม
ประมาณนั้นครับ
อ๋อแต่ถ้าแต่ถ้ากลมกล่อมด้วยหอมด้วยสีดีด้วยสุมาลีดีกว่า
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วทำแบบนี้ทำการแปรรูปแบบนี้มานานแล้วหรือยังนะครับ
ทำตั้งแต่ปีปีห้าเจ็ดค่ะ
อ๋อโอเคหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาตหยิบหยิบดูนิดนึงได้ไหมฮะอ่ะคุณคุณครูทำไปเรื่อยๆไม่เป็นไรคือลูกมันก็จะมาประมาณแบบนี้คือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปใช่ไหมครับขั้นตอนแรกพอได้ลูกแบบนี้ปั๊บคุณครูทำไงคุณครูปอกเปลือกก่อน
อ่าได้ ค่ะปอกเปลือกก่อน
ปอกเปลือกก่อนแล้วที่ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้คืออ่าหยิบ
ขวาน
อ๋อคือเยื่อแบบนี้ต้องเอาออกด้วยใช่ไหมครับครูครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ผิดทางผิดทาง
แล้วถ้าอ๋อโอเค
หาไม่เจอ
แอบมีตื่นเต้นเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่เราไม่เอาออกเยื่อยังอยู่เนี่ยมันทำให้รสชาติมันเป็นยังไงครับ
รสชาติไม่เปลี่ยนแต่ว่า เยื่อเนี่ยมันจะ
ทำให้เหนียวอะค่ะ
อาจจะติด
ทำให้เหนียว
มันเหนียว
อ่าเหนียวแล้วอาจจะทำให้ติด
อ๋อ
เวลาเราเคี้ยวแล้วมันไม่อร่อยอะค่ะ
ที่ฟันได้ ติด
ไม่อร่อยใช่ไหมฮะเพราะงั้นต้องต้องเอาออกให้หมดอ่า
อ่า
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ลงรายละเอียดแล้วก็พิถีพิถันหน่อย
อ่า
ค่ะ
ใช่
นะครับเสร็จแล้วก็คุณครูเหมือนเอาไปแช่น้ำต่อเป็นน้ำเกลือหรือเป็นยังไงครับ
ใช่
อ๋อ แช่น้ำเกลือค่ะ
ครับ
เพื่อสกัดเอาความเปรี้ยวของเขาออกอะค่ะ
อ๋อมีวิธีอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อไม่งั้นเขาจะเปรี้ยวเกินใช่ไหมครับแช่อยู่นานสักเท่าไหร่อะครับ
ใช่ค่ะ ก็ ก็ตลอดช่วงทำอะค่ะ
ครับผม
ก็ประมาณสัก สามสิบ นาที
วันวันหนึ่งนี่ใช้ปริมาณในสุมาลีในการทำนี่เยอะไหมครับ
ประมาณ ห้า กิโล หก กิโลอะค่ะ
ห้ากิโลหกกิโลได้ประมาณสักร้อยห้าสิบแก้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้ก็ถือว่า ปริมาณแบบนี้ทำทุกวันไหมครับ
ทำตามออเดอร์แล้วก็แต่ละรอบคือทำเผื่อไว้ด้วย
ครับผม
จำนวนหนึ่ง
อ่าเพราะงั้นก็แปลว่ามันก็จะมีเผื่อปริมาณหนึ่งที่เกินมานะครับอาจจะมีอ่าขาจรบ้างหรืออาจจะเอาไว้รับประทานเองบ้าง นะครับผสมผสานกันไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับไป
โอเคพอพอแช่เนื้อเสร็จปั๊บเป็นที่เรียบร้อยกระบวนการต่อไปต้องทำยังไงต่อครับคุณเอ่อคุณครูรัญจวนครับ
พอแช่เสร็จแล้วก็เอาไป เอ่อ
ลวกน้ำอะ
ลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ
ลวกน้ำต้องลวกด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อสกัดเปรี้ยวออกอีกทีอะค่ะ
อ๋อแล้วน้ำเกลือสกัดเปรี้ยว
แล้วก็ไป
แล้วยังต้องน้ำร้อนสกัดเปรี้ยวอีกทีนึงอ่า
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอออกจากน้ำร้อนปุ๊บ ก็จะเป็นน้ำเย็น
น็อกเลย
น็อกเลยค่ะ
เพื่อให้มันคงความเป็นเนื้อที่อร่อยเอาไว้
ค่ะ
อ่าโอเค เสร็จปั๊บทีนี้ก็น่าจะเป็นกระบวนการที่ต้องทำพวกรสชาติละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับรสชาตินี่นี่แต่งแต่งรสแต่งกลิ่นยังไงบ้างครับ
ก็น้ำเชื่อมอะค่ะ
ใช้น้ำ
น้ำ
น้ำ
เชื่อม
ครับ
เชื่อมอย่างเดียวน้ำเชื่อมอย่างเดียว
เชื่อม น้ำตาลทรายขาว
น้ำเชื่อมอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผม
กับน้ำประมาณ เอ่อ น้ำตาลทรายขาวประมาณ เอ่อ สอง กิโล
ครับ
น้ำแล้วก็ประมาณ น้ำ น้ำประมาณ หก ลิตร
ครับ
ประมาณ หก ลิตร แล้วก็มีเกลือ สาม ช้อนโต๊ะอะ
ตัดเค็มนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เคี่ยว
เคี่ยวแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็น
อ่าใช้คำว่าเคี่ยว อืม
พอเขาเย็นเสร็จแล้วก็ค่อยเอา
ดึงใส่
สละตัวเนี้ยลงใส่
ดึงใส่แก้ว
อ๋อแต่ระหว่างที่รอเรากำลังอ่าจัดแต่งน้ำเชื่อมอยู่เนี่ยตัวสละสุมาลีต้องอยู่ในน้ำเกลือด้วยอย่างที่บอกคือตลอดเวลาเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ลงไปในน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวเอาไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแล้วเราต้องเคี่ยวกับมันยังไงให้มันเข้าเนื้ออีกทีครับ
ก็ อันนี้แช่
ครับ
แช่ไว้
แช่
แช่อย่างเดียว
แช่ไว้คืนหนึ่ง
อ๋อแช่อย่างเดียวเลย
แช่อย่างเดียวไม่ไม่ต้องเคี่ยว
ใช่ค่ะ
ข้ามคืนไหมครับหรือยังไง
แช่ แช่ไว้คืนหนึ่ง
อ๋อสี่ชั่วโมงค่ะ
สี่
อ่า
สี่ชั่วโมง
ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็สามารถที่จะเสิร์ฟได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องแช่เย็นด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็เลยจะออกมาเป็นสละลอยแก้วที่เป็นพันธุ์สุมาลีของอ่าสวนสละครูพนัสเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นขออนุญาตหยิบได้ไหมฮะ
ครับครับ
นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นี่
ค่ะ
อันนี้คือผ่านนะครับผ่านการแช่มาแล้ว แต่ว่าเขารอเราไม่ไหว
ค่ะ
เพราะเขาเริ่มละลายแล้ว แต่ความเย็นยังอยู่นะครับ
<laughs>
อย่างนี้ขายเอ่อราคาแก้วละเท่าไหร่อะครับ
ยี่ห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้า บาท
ค่ะ
เวลาเขามาสั่งกันทีเขาสั่งกันเยอะไหมครับ
เอ่อ เป็นร้อยก็มีเป็นห้าสิบก็มีสองร้อยก็มีแล้วแต่
เป็นร้อยเป็นห้าสิบ เขาไปขายต่อ
เขาไปขายต่อ
จำหน่ายต่อ เขาไปจำหน่ายต่ออีกทีนี้ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ขายส่งยี่สิบเขาไปขายยี่ห้าบางเจ้าขายสามสิบแล้ว
ยี่สิบ
อ๋อ
แต่แล้วแต่
แล้วแต่ว่าเขาจะไปจัดวางตรงไหนหรือต้องผ่านใครอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เหรอฮะ แล้วก็ขายหมดทุกครั้งที่เราทำ
หมด
หมด
ใช่ไหมครับ
ทุกครั้งหมดหมด
หมดครับ
หมดทุกครั้งที่บอกว่าทำแล้วหมดอร่อยเนี่ยอร่อยจริงหรือไม่ขออนุญาตชิมเลย
ค่ะ
ครับครับจริง
วันนี้ถือวิสาสะมากเข้ามาเข้ามาในบ้านเขาเล่นกับเปลือกของเขากินอีกนะฮะขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตชิมแทนคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อืมกลิ่นดีด้วยคุณผู้ชมใครที่ชอบสละเดี๋ยวขออนุญาตมองไปเจอช้อนพอดีแม่นะฮะอันนี้ทุกอย่างออกมาเป็นที่เรียบร้อย คือทานพร้อมกับน้ำเชื่อมเลยใช่ไหมครับ แล้วจะได้
ค่ะ
ครับ
รสชาติอย่างเงี้ยคุณผู้ชมตามมา อืม หอมอย่างที่คุณครูบอกเลย หอมนำแล้วก็น้ำเชื่อม ไม่หวานแหลมหวานกำลังดีแล้วตัดเค็มนิดนึงนะฮะอย่างที่คุณครูจะบอกไว้แล้วก็คืออร่อยกลมกล่อมเลย
คือถ้าถ้ายังแข็ง
อืม
ตักกินเหมือนเหมือนไอติมได้เลย
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตที่เหลือท้ายรายการอีกทีหนึ่งตรงเนี้ย ก็คือทำมาแล้วลูกค้าก็ติดเป็นลูกค้าเดิมๆไหมครับที่เข้ามาซื้อ เจ้าประจำ
ก็คน คนใหม่ก็มีค่ะก็ก็ก็เปิดร้านตรงนี้ไงคะขายขายตรงนี้
อืม อ๋อมีแถวตรงนี้ด้วยใกล้ๆ
ค่ะค่ะ
โอ
มีร้าน
นี่
เค
ด้วยครับ
ร้านเองเปิดร้านเองขายเอง
เปิดร้านนี้ <coughs> ขายปลีกด้วยขายปลีกด้วย
นี่ไง หน้าสวนหน้าบ้านก็เปิดกันตรงนี้แหละนะฮะไม่ได้มีค่าเช่าอะไรเลยเพราะแค่เนี้ยมันเป็นมันเป็นกิจกรรมยามวัยเกษียณที่แบบว่าทำได้อ่าโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไป
<laughs> ขาย <chuckles> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ได้ด้วย
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมมันไม่ได้มีเพียงแค่สละลอยแก้วเท่านั้นใช่ไหมครับเห็นผมเห็นมีเป็นขวดๆด้วยคุณ
ค่ะน้ำสละค่ะ
น้ำสละ
ค่ะ
มันมันต้องคั้นหรือว่ายังไงอะครับ
ไม่ไม่ได้คั้นเอาเอาเอา
เนี่ยค่ะ
ต้มเลยนี่ไง
เมล็ดที่เหลือเนี่ยค่ะ
ที่ที่เหลือนี่
คือเมล็ดที่เหลือจากการที่เราคว้านเม็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ก็คือเอาไปทำต้มน้ำอีกทีหนึ่ง
มันมันมีเนื้ออยู่
นะครับ
มีเนื้อที่ติดเม็ด
ครับแล้วสูตรสูตรมันต่างกันเยอะไหมครับ
น้ำตาลครึ่งกิโลทีนี้ไอ้เกลือหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานี่นะคะ
ครับ ครับ อ่าช้อนชาประมาณนี้
ค่ะแล้วก็
น้ำต้ม
น้ำต้มดีเบอร์ยี่สิบสี่หม้อนั้นจะได้สิบห้าขวดถ้าสองหม้อจะได้สามสิบขวด
อ่า อ๋อถ้าใช้เบอร์นั้นแล้วต้มในปริมาณนั้นจะได้ประมาณสิบห้าขวดพอดีเป๊ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะได้สิบห้า
นี่ไงผ่านการทดสอบผ่านการทดลองผ่านการขายแล้วนี่คือประสบการณ์จริงๆเพราะฉะนั้นในระหว่างที่คุณครูรัญชวนพูดไปผมขออนุญาตชิมไปด้วยนะครับรสชาติมันจะต่างกันเยอะไหมฮะ
พอดีพอดี เอาได้เลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ <chuckles> มันจะออกเปรี้ยวนิดนึงไหม
ใช่ออกเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ ต่างกันนิดต่างกันนิดนึงแต่กลิ่นเนี่ยหอมเหมือนกัน
คือ คือคือไม่ ไม่ไม่เน้นหวานไงคะไม่เน้นหวานเน้นเน้นสละอย่างเดียว
เออใช่ใช่ คือชื่นใจเลยที่เกิดว่าใครเป็นคนที่มีติดบ้านไว้นะแล้วช่วงหน้าร้อนประเทศไทยมันร้อนทั้งปีอยู่แล้วถูกป่ะหรือว่าใครที่แขกมาบ้านนะแล้วเอาอันนี้เสิร์ฟปุ๊บนะจากสวนสละของครูพนัสบอกได้เลยว่าชื่นใจจริงๆนะฮะอันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าขายราคาเท่าไหร่ครับขวดหนึ่ง
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
สิบบาทอุ้ยคุณค่าดีขนาดนี้อ่ะจัดไปกับสวนที่นี่เดือนเดือนหนึ่งนี่ทำกี่รอบครับทั้งลอยแก้วแล้วก็น้ำสละเนี่ยครับ
ลอยแก้วนี้จะอยู่ที่ประมาณห้ารอบอะค่ะ
ห้ารอบ
ประมาณนะคะ
ครับผม
บางบางครั้ง
เฉลี่ยก็คือสัปดาห์หนึ่งก็ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วส่วนน้ำแล้วครับ
ถ้าไม่ได้ทำลอยแก้วเราก็เอาเนื้อมาปั่น
จะ เอาเนื้อมาปั่นเอา
อ๋อโอเค
บ้าง
เข้าใจแล้วเพราะงั้นมันก็รอบมันจะไล่ๆกัน
ให้มันแบบนี้ ค่ะ
ครับ
มานะครับเพราะฉะนั้นก็เอ่อและขายดีขายหมด ทั้งสองอย่างตลอด
ค่ะ
ครับ
ยืนยันนะจุดจุดนี้นะครับเดือนหนึ่งนี้ก็ถือว่ามีรายได้สำหรับทั้งครูพนัสเองทั้งครูรันจวนเองนี่ถือว่าเพียงพอกับการดูแลครอบครัวตอนนี้ไหมครับ
ดูแลได้
ได้เลยนะฮะคือที่สำคัญคือลูกชายช่วยทำการตลาดด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นกิจกรรมที่ทั้งคุณครูทั้งสองท่านแล้วก็ลูกชายก็สามารถที่จะอยู่บ้านแล้วก็ร่วมกันพัฒนาจุดนี้ให้กลายเป็น
สบายครับ
พื้นที่ในการที่จะสร้างรายได้ของครอบครัวเพิ่มเติมได้อีกครูพนัสครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อยากจะมีความสุขในวัยเกษียณบ้างจะทำยังไงได้บ้างครับ
สำหรับผม เลือกที่จะปลูกสละนะ เพราะ ปลูกแล้วมีความสุขเป็นพืชที่ใช้ปุ๋ยน้อยนะใช้สารเคมีน้อยมากนะ ท่านล่ะครับ ถ้าในวัยเกษียณ ถ้า ไม่รู้จะปลูกอะไรไม่ไม่รู้จะทำอะไรสละเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับ ผม และสวนทีมงานสวนสละครูพนัส ยินดีที่จะให้ข้อมูลความรู้เท่าที่มีครับ ยินดีสำหรับต้อนรับทุกท่านครับ
ครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมในช่วงบั้นปลายชีวิตที่คุณครูพนัสได้เลือกแล้วก็เลือกที่จะทำกับคุณครูรันจวนแล้วก็ลูกชายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของคุณครูพนัสได้ด้วยเช่นเดียวกันและที่ที่สำคัญครับก็คือเปิดเป็นศูนย์ในการเรียนรู้ด้วย
ครับ ครับเป็นอ่า ครับ
นะครับทั้งเรื่องของการใครที่อยากจะปลูกสละก็ดี
ครับ
หรือจะแปรรูปสละก็ดี ที่นี่เปิด
ครับ
ในการที่จะให้ทุกคนได้ความรู้กลับไป
ครับเปิดให้ความรู้ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับผม
เป็นพืชที่ ใช้ปุ๋ยแล้วก็ใช้ยาน้อยมากครับ
ครับเพราะงั้นก็ฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมที่มีความสนใจนะครับว่ากำลังจะสร้างความสุขในวัยเกษียณอย่างไรที่นี่ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเข้ามาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้าสู่วัยเกษียณได้อย่างมีความสุขในการรับชมผ่านทางรายการของเราได้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณครูพนัสและก็คุณครูรันจวนนะครับที่ให้เรามาสร้างความสุขกันอีกครั้งสร้างแรงบันดาลใจผ่านทางรายการวัยเก๋าเล่าอาชีพที่ทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขในวัยเกษียณจริงๆขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือเนื้อหารายการนะครับของวัยเก๋าเล่าอาชีพครับติดตามได้เป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการกับผมวิรชัยกาญจนทิดวรนะครับวันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับติดตามครั้งหน้าว่าจะเป็นอาชีพอะไรและวัยเก๋าท่านไหนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ดีครับ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายวงการ